สวัสดีครับ Isara Sare อยู่ที่วัดแก้วประเสริฐ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ จุดชมวิวอ่าว ทุ่งมหานะครับ วัดแก้วประเสริฐ ท่าแอด ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ภูเขาเขียว พระแม่ธรณีนะครับ สังกัจจายนะครับ ข้างหน้าเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ท่องเที่ยวทางธรรมนะครับทันสมัยใหม่เสมอ วัดแก้วประเสริฐวัดท่าแอด ประวัตินะครับ เมื่อพ.ศ. 2515 หลวงพ่อบุญได้ธุดงค์มาปรากฏณบริเวณป่าช้าเก่าในหมู่บ้านท่า แอด ชาวบ้านได้นิมนต์หลวงพ่อบุญ ให้อยู่โปรดชาวบ้านท่าแอด โดยนายวินยูโชติช่วงและนางเจียม เกื้อสกุล นะครับ ภูเขาเขียวนะครับ แล้วก็นางกวัก ด้านหลังนะครับ พระกำลังวัดอยู่ครับ เป็นของ เป็นระฆังนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ด้านหลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตู้ประจำตำบลของวัดท่าแอดนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับหลวงพ่อทันใจ นี่เป็น เสร็จพ่อร5นะครับเสร็จพ่อร5แล้วก็ เสร็จเตีย กรมหลวงชุมพรนะครับ นี่เป็น รูปเรือนะครับ คงหมายถึงเรือ กรมหลวงชุมพรศักดิ์ ชุมพรเขตศักดิ์นะครับ ข้างหน้าเป็นภาพสวยงามยามเย็นนะครับ เป็นจุดชมวิว ทุ่งมหา นะครับ กุ้ยหลิมเมืองไทยหนึ่งในสยามนะครับ วัดท่าแอดชุมพรนะครับ เป็นภาพสวยงามครับเป็นภาพยามเย็นของอ่าวทุ่งมหานะครับ มองจากมุมสูงของวัด แก้วประเสริฐนะครับ ข้างหน้านั้นเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมสูงนะครับ บรรยากาศยามเย็น ให้มองดูสลัวๆนะครับ มองมุมสูงนะครับมองจากบนวัดนะครับ เป็นวัดที่ สร้างอย่าง สวยงามครับ เป็นวัดสร้างใหม่นะครับแต่ว่าสร้างอย่างสวยงามนะครับ เป็นรูปนะครับ เป็นศาลานะครับเป็นศาลา พระทางวัดอยู่นะครับ เป็นคาถาบูเป็นพระสามองค์นะครับ พระพุทธมหารัตนเสวตวิสุทธิ์นะครับ หลวงพ่อองค์ขาว นะครับ เป็นด้านหลังของกรมหลวงชุมพรเกียรติศักดิ์และก็เสด็จพ่อร5นะครับ เป็น พระพุทธมหารัตนมณีเสวตพิสุทธิ์ครับ พระองค์ขาวนะครับเป็นคาถาบูชา เป็นรูปปั้นเสือช้างนะครับ ขอพรนะครับ พระปางเปิดโลกวัดแก้วประเสริฐนะครับอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เป็นคำพระคำขวัญเยอะนะครับ วัดท่าแอด วัดแก้วประเสริฐอยู่ ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ มีพญาหนูทอง พระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศ พระศิวลีนะครับ มองอีกมุมหนึ่งครับมองอีกมุมหน้ามองจากด้านบน ด้านพระพิฆเนศนะครับ จะเห็นอ่าวทุ่งมหา ยามเย็นนะครับเป็นภาพที่ เป็น unseen ของไทยแลนด์นะครับเป็น ของจังหวัดชุมพรนะครับ บนสุดนั้นเห็นไกลๆเป็น พระองค์ใหญ่ครับเป็นหลวงพ่ออยู่บนยอดเขานะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ มองเห็นลิบๆนะครับ เพื่อนๆมีเวลาก็มา เที่ยวมาทำบุญที่วัดแก้วประเสริฐได้นะครับ อยู่ก่อนถึง อยู่ทุ่งมหานะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ก่อนถึงถ้ำธงนะครับถ้ามาทางบางเบิดหรือมาทางบางสะพานน้อยหรือมาทางปะทิว เข้าธรรมะมฤตนะครับจากถนนเกษมก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ